ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์
ให้วันนี้เป็นวันแรกของวันที่เหลือ ที่จะใช้ทั้งชีวิตอยู่เพื่อรักเธอ เธอทำให้ฉันคู่ควรกับรักของเธอ จะกี่พรุ่งนี้อยู่ตรงนี้นะเธอ จะนานแค่ไหนก็รักเพียงเธอ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ดู วันนี้ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์ตื่นเต้นสุดๆ เพราะวันนี้ที่เรารอคอยมาถึงแล้วค่ะ คืนนี้เราจะได้ดูนางนาคสะใภ้พระโขนงตอนแรกแล้วเจ้าค่ะเอ๋ยต้องบอกเลยว่าคืนนี้ห้ามพลาดแม้แต่ฉากเดียว มีทั้งบู๊ที่หนุ่มเก้าทุ่มเทสุดๆ ถึงกับต้องแลกด้วยเลือด
เออใช่เขาไป
น่าจะข้างบนนะนะก้าว ข้างบนแน่เลย
โอ้ยโถโถโถพอมาของพี่ หายไวๆนะคะ ยกนิ้วให้ความทุ่มเทนี้ให้หนุ่มเก้าจิรายุไปเลยจ้า และซีนที่ห้ามพลาดคือหนุ่มเก้าและน้องไม้ต้องร้องยี่เก
ได้เห็นน้องไกลๆ หัวใจพี่ เต้นแรง
เอิ่มน้องเก้าคะแหมเจแปนเธอก็ไม่ห้ามกันเลยโธ่ส่วนน้องไม้ถึงขั้นต้องไปเรียนร้องยี่เกกันเลยทีเดียว
อันนี้คือชี้นะ มุดรัก แล้วก็อาจจะทำท่าอย่างนี้ไขว้ไขว้เท้ามาแล้วทำท่ามันนี้มา ตามองได้ นี่มีพื้นฐานรำอยู่แล้วนี่ เออโหแล้วสบายอยู่แล้ว
น้องไม้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ ว่าแต่พี่ม้าของเราเป็นยังไงบ้างคะกับร้องลิเกครั้งแรก
ก็ก็ยากเหมือนกัน ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเป็นการจำเนื้อ ผมอ่ะ ผมว่าเป็นคนที่จะจำอะไรยาวๆไม่ค่อยได้ ผมก็เลยร้องมั่วครับ มั่วไปเรื่อยเลยจากสุพรรณมาจากเออไปต่อที่พระโขนงอะไรอย่างเงี้ย เป็นยังโอมยุคนั้นไปเลยอ่ะ แบบโอ้โหผมพิ้วมาก ชีวิตก็แค่นั้นแหละวงการบันเทิง
จริง
อืม
ทุ่มเทขนาดนี้ไม่ดูไม่ได้แล้ว คืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด รับรองว่าความสนุกมีตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายเลยค่ะ คุณผู้ดูค่ะ
เวลาความสุข เวลา happy เวลา family หนึ่งทุ่มตรง
ทุกวันจันทร์ถึงพุธกับละคร เวิร์คพอยท์ ครับ